แต่ภาพมันเหมือนเด็กเกเร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เด็กเกเรใช่ไหมก็ได้เห็นภาพต่างๆตรงนี้ขึ้นมามันก็เป็นส่วนดีที่ที่ได้เห็นขึ้นมาลึกๆในหนึ่งเดือนนะนี่การประเมินผลที่ออกมาเนี่ยเนี่ย เอ่อเรื่อง class acting ก่อน แน็กกี้ให้ความใส่ใจความร่วมมือตรงต่อเวลาแปด ขยันซ้อมทำการบ้านเจ็ด พัฒนาการ เจ็ดจุดห้า ดีกว่าคราวที่แล้ว นะ มีคอมเมนต์ว่าดูมีความกังวล อยากให้มีความคงที่ไม่วูบวาบ นะ คือขาดแสดงว่าถ้าตั้งใจลงไปอีกหน่อยนึงก็ได้หมด ทุกอย่างยังคิดว่าทำไม่ได้มั้ง มันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าในสมองมันเป็นตัวแปรตัวเนี้ย ถูกไหม แน็กกี้ต้องละลายพฤติกรรมตรงนี้ทิ้งไป นะเฮ้ยไม่ได้ได้ไงวะ เล่นลิเกกูยังเล่นได้เลย ลำยังลำได้เลย ถูกไหม อย่างเราทำไมต้องมานั่งยังยังทำได้ทุกอย่างอ่ะเพราะทำไทยเราทำได้หมดคนอื่นยังทำไม่ได้ใช่ไหมในด้าน acting เราต้องทำให้ได้เหมือนกัน อย่าคิดว่ากังวลอย่าคิดไปเลยพัฒนาการก็ไปหาขยันเยอะซ้อมเยอะตั้งใจเยอะขยันเยอะซ้อมเยอะสองเดือนเวลาสองเดือนเอง เป้าหมายมีอยู่แล้ว ถูกไหม มีอยู่แล้วเป้าหมายเธอต้องต้องมีเธอเป็นคนมีของอยู่แล้วมีสมบัติอยู่แล้ว ได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว ศิลปวัฒนธรรมไทยเธอได้หมดทุกอย่าง นะ อย่างเมื่อวานทำไมต้องวางเป็นตัวเธอตรงนั้น ใช่ไหม ผมมั่นใจว่าเธอได้ไงหนึ่งบุคลิกภาพเป็นคนทะเลน นะถึงเวลาปั๊บเออเอ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเอาละสนุกแน่ตัวนี้ต้องวางงั้นเราต้องเรารู้อยู่แล้วว่า character ของของนิกกี้เป็นคนยังไงแต่เหลือเพียงเนี่ยเหมือนไอ้เคนไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ลองละลายความเชื่อมั่นออกไปซะ ลองดูสิว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม ตัดความกังวลว่าต้องทำได้วะต้องได้วะ เต้นต้องได้วะร้องต้องได้วะทุกอย่างต้องได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ จะบอกว่าต้องไม่ได้ พอตัวต้องไม่ได้เพราะมันมันมันทำให้กังวลมันทำให้ความเชื่อมั่นหายไปแล้ว มันบั่นทอนความเชื่อมั่นไปแล้ว นะนี่ในคลาสของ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  acting ในคลาสของ dance ความใส่ใจร่วมมือตรงต่อเวลาแปด ขยันซ้อมทำงานบ้านแปด พัฒนาการแปด ใฝ่รู้ตั้งใจมากขึ้น เนี่ยครูอยากเห็นมากกว่านี้ นี่นี่แสดงว่านี่คุณไม่กังวล จริงๆคลาสเนี่ยคุณน่าจะกังวลด้วยซ้ำไปคุณคุณจะทำไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำไปในคลาสเนี่ยแต่คุณกลับทำได้ดีเพราะคุณคลายมันออกมา เพราะคลายมันออกมาเดินไปแค่เนี่ย คราวหน้าต้องขอให้มากกว่านี้นะ ขอให้ไปเก้าไปสิบไม่ได้นะ เพราะฉันต้องใช้งานเธอ ในสองเดือนเนี่ย ต้องไปให้ได้เด็กทุกคนต้องใช้งานอยู่ที่ position ไหน เธอมีส่วนอยู่ใน position พวกนี้เธอต้องต้องต้องทำการบ้านหนักกว่านี้ นะ นะมั่นใจว่าทำได้ไหมมั่นใจคิดว่านะ
มั่นใจ
นะเนี่ยเพราะเพราะตรงนี้เนี่ยมันมันมันมามันทำให้เห็นแล้วเนี่ยดัชนีมันทำให้เห็นแล้วเนี่ยว่ามันพัฒนาจากจากคราวที่แล้วมากคราวที่แล้วต่ำมากเลยพวกนี้เนี่ยเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนี่คือปรากฏการณ์ใหม่นะเนี่ยเนี่ยนะ นะในส่วนของอ่า voice การใส่ใจร่วมมือตรงต่อเวลาเจ็ด ขยันซ้อมทำการบ้าน เจ็ดจุดห้า พัฒนาการ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบสอง ไม่ค่อยให้ความร่วมมือติดเล่น ตรงเนี้ยนะต้อง แน็กกี้เล่นกีตาร์ได้ใช่ไหม
เล่นเล่นได้เป็นเพลงครับไม่ได้ไม่ได้เล่นเหมือนโหด
อ๋อไม่ได้เล่นทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ เล่นธรรมดา
นะ ต้องต้องเลยไว้ต้อง ขอบอกว่าต้องไว้ไว้ให้หน่อย
ครับ
ต้องตั้งใจมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ระยะเวลาสองเดือน ทำให้ได้ มีฝันมาแล้วไม่ใช่เหรอ จะไปหามันให้ถึงไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นไอ้ part วิชาเนี่ยถ้าสร้างตรงนี้ได้เนี่ยไอ้ส่วนนู้นนั้นมันมีอยู่แล้วมีครูนุ้ยครูทุกคนล้อมล้อมอยู่หมดแล้ว ใช่ไหม วันนี้เด็กเราทุกคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับในการเรียนในด้านของคลาสแต่ละคลาส ครูค่อนข้างจะท้อแท้เหนื่อยใจพอสมควร แล้วก็ตรงนี้มันมีผล ต่อคนดูที่จะเขาดูเขาไม่ใช่ไม่ดูนะเขาตามดูกันทุกคนนะ เขาตามดูกันหมดได้นี่ใส่ใจไม่ใส่ใจขยันไม่ขยันเนี่ยนะ ดีไม่ดีอะไรทั้งหมดเลยนะ รีบเติมตรงนี้จ้ะ เติมให้ครูตรงนี้เยอะๆช่วยเติมกันเยอะๆนะบุคลิกภาพในกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยมองไว้ เห็น position มาแล้วจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะ ครูต้องการได้ The Comedian ที่ดีนัก entertainer ที่ดีมีบุคลิกภาพที่ดี ใช่ไหม มันจะได้เลิกไปบ้าเกาหลีกันทันทีไง มันจะได้กลับมาหาเฮ้ย The Comedian ไทยก็ดูดีนี่หว่าเฮ้ยมันก็สนุกนี่หว่าแต่ถ้าพวกเธอเล่ากันแบบนี้อยู่ทุกวันเนี่ยแบบเนี้ย จนครูก็คอมเมนต์มาท้อแท้แบบเนี้ยมันก็จะจะจะแย่ลงนะฉะนั้นตรงเนี้ยครูเชื่อว่าแน็กกี้ ทำได้สบายสบาย เหลือเพียงอย่างเดียวคือการเล่นบางช่วง บางเวลาเท่านั้นเอง ความสำคัญในการ acting ต้องต้องต้องเชื่อกับมันต้อง inner กับมันจะเยอะเชื่อ improvise มันออกมาถ้าคุณมีความเชื่อตรงนี้คุณสามารถจะ improvise อะไรออกมาได้หมดเลยในการนำเสนอเล่าแบบไหนก็ได้ นะในด้านการเต้นการ acting การ ร้องเสียงเนี่ยเพราะผมต้องใช้สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผมจะต้องใช้เกิดจากทฤษฎีของความจริงทั้งหมดที่ใช้จากพวกเธอเป็นตัวเล่าแทน วันนี้ไม่อยากให้แน็กกี้เล่าด้านเดียวเล่าด้านลิเกด้านเดียวไม่เอา เพราะผมไม่เอาใครมันก็ได้เยอะแยะเลยถูกไหมผมต้องการให้เธอเล่าหลายๆด้าน เล่าได้หลายๆมุม แน็กกี้ต้องเล่าในด้านของเพลงก็ต้องสร้างความเชื่อให้คนก็เชื่อ เต้นก็สร้างความเชื่อให้คนก็เชื่อ ถูกไหม วันนี้เราสร้างความเชื่อเหมือนกันสมมติว่าลูกหมูนี่เราเชื่อเขาเต้นเก่งเราเชื่อเขาแล้วไงเพราะเขาซ้อมหนักอะเขาเลยทำให้เราเห็นว่าเขาสามารถทำได้เหมือนกันเราก็เหมือนกันวันนี้เหลือจุดเนี้ยเพราะว่า ฉันต้องการไว้จากเธอมาก เธอต้องไปเติมตรงนี้ฉันเยอะๆในสองเดือนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ต้องเปลี่ยนให้ได้นะแน็กกี้นี่นี่คือคำสั่งนะนี่คือคำสั่งนะ
ครับ
ไว้ต้องการครูต้องการไว้จากเธอมาก นะ
ครับ
นะโอเคแล้วไม่มีอะไรไหม
ของน้องก็มุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับผมขอเตือนเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันไอ้ความมั่นใจในตัวเองบางทีด้วยความเป็นตัวของตัวเองที่เคยเป็นอย่างนี้มานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างแน็กกี้เนี่ยชอบศิลปะวัฒนธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่ามันต้องงามทั้งข้างในแล้วก็สื่อออกมาให้มันงามตรงข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นบางทีความรุนแรงบางครั้งไม่ว่าจะในบ้านหรือตรงไหน ในโรงเรียนหรือไหนน้องต้องซอฟลงมาสักนิดหนึ่งแล้วมันจะดูน่ารัก คือคนเรามันเปลี่ยนตัวตนของเราไม่ได้แต่มันฝึกได้ฝึกให้มันเบาลงมาได้ แล้วน้องจะเป็นคนน่ารักอีกเยอะมาก นะครับตรงนั้นแค่นั้นเองครับเพราะทุกอย่างที่ผอ.พูดไปก็ได้รับทราบไปแล้วพี่ขอปรับน้องตรงนั้นนิดเดียวเองแค่นั้นเอง
นะ
นะ
ต้องทำให้ได้ในสองเดือนเพราะเราต้องสร้างเราต้องการภาพลักษณ์ที่เห็นเลยคุณจะรู้ว่าวันวันสุดท้ายที่ The Comedian ออกโชว์ตัวสู่ Public ทั้งหมดเนี่ย ตำแหน่งที่ผมวางไว้คิดว่าผมคุณจะบอกว่าอ๋อวางไม่ผิด ขอบคุณครูมากขอบคุณครูทุกคน แน็กกี้จะเห็นตรงจุดนั้นขึ้นมานะเหมือนกับครูนุ้ยบอกใช่เมื่อกี้หรือก็ก็ก็เห็นด้วยครูนุ้ยเลยเอาความ รุนแรงให้ soft ลงมานิดนึง นะให้เบาลงมานิดนึงแล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาในเรื่องอื่นขึ้นมาเพราะข้างในเธอมันไม่ใช่ไม่ใช่รุนแรงข้างในเธอเป็นคนอ่อนโยนนะข้างในเธอเป็นคนทุกอย่างเลย soft หมดเลยนะแต่ข้างนอกเท่านั้นที่มันสนุกสนานมันมันอาจจะเกิดจากเราเคยชินเราสนุกสนานอยู่ในวงเพื่อนเราสมัยก่อนถูกไหมเราเคยเป็นเด็กเกเรเหมือนผมสมัยก่อนผมเกเรผมมาเจอหมดทุกทุกประเภทผมว่าเจอหนักกว่าคุณอีกสมัยก่อนนะผมทำทุกอย่างสมัยก่อนผมเจอผม ทุกชนิดแต่สมัยผมหนุ่มๆอ่ะ งั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้มันปรับปรับตัวเองได้เหมือนกันนะ